สวัสดีครับเพื่อนๆผมโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับวันนี้ก็จะมา ให้ดูไม้กวาดนะครับที่ได้ทำจากหญ้านะครับหญ้าชนิดนี้ มีชื่อว่าหญ้าขัดมอญนะครับซึ่งตัวนี้ก็เวลาเขา แห้งแล้วนะครับช่วงไม่มีน้ำเนี่ยก็จะเริ่มแห้งแล้วก็จะเก็บนะครับกิ่ง นะครับต้นแล้วก็ใบก็จะร่วงหมดนะครับก็จะสามารถใช้เป็นไม้กวาดได้ นะครับซึ่ง เวลากวาดอย่างนี้นะครับ แล้วก็กวาด ใบไม้ได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วจำนวนเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับดูกันว่าวิธีการกวาดนี้นะครับ เพื่อน กวาดได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับ มาดูกันอีก นะครับผมจะใช้หญ้าขัดมอญนะครับ ที่ได้ทำขึ้นนะครับเป็นการทำนะครับอันนี้ก็ใช้ด้ามไม้ไผ่นะครับเพื่อนๆใช้ด้ามไม้ไผ่ ผมก็จะใช้ด้ามไม้ไผ่นะครับแล้วก็เอาต้นขัดมอญนะครับมารวมกันนะครับเป็นกระจุกนะครับตรงตำแหน่งนี้คือเราใช้ เขาเรียกว่าขวดน้ำนะครับพลาสติกแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็ใช้เชือก รัดนะครับเราก็จะได้ไม้กวาดชนิดใหญ่นะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีมากนะครับเพื่อนๆมาดูกัน ก็เป็นการประยุกต์จากธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมกำลังทำความสะอาด ที่เก็บหญ้าของพี่ฝนนะครับ ซึ่งกวาดดินกวาดหญ้าได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเราใช้ทางมะพร้าวเราอาจจะใช้เวลาหน่อยขัดมอญนี้แป๊บเดียวครับ ก็จะได้ห้องที่สะอาดนะครับ กวาดใบไม้หรือเศษฝุ่นได้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ ครับมาดูอีกมุมกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเศษหญ้านะครับที่ผมได้ทำความสะอาดได้มากถ้าเราใช้ไม้กวาดธรรมดาเราใช้เวลาเยอะมากนะครับ หรือว่าไม้กวาดทางมะพร้าว แต่ถ้าเกิดเราใช้ ไม้กวาดที่ทำจาก หญ้าขัดมอญเนี่ยนะครับกวาดได้อย่างรวดเร็วนะครับทั้งเศษฝุ่นเศษอะไรอย่างนี้ครับ จะทำให้ บริเวณถนนนะครับหรือว่า ตรง ห้องอะไรต่างๆนะครับที่เราใช้เก็บ ฟางเก็บอะไรอย่างเงี้ยกวาดได้ค่อนข้างดีนะครับเพื่อน อันนี้ก็เราไม่ต้องซื้อไม้กวาดนะครับ ทางมะพร้าวตอนนี้เอาไว้สำหรับกวาดใบไม้นะครับกวาดดินเศษดินได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ละเอียดด้วยนะครับ อันนี้ทำให้กวาดได้เร็วอยู่นะครับเพื่อน เห็นไหมครับ ห้องเริ่มสะอาดแล้วนะครับเพื่อน ถ้าจะให้ดีก็นะครับอาจจะใช้กระป๋องก็ได้นะครับเพื่อนแล้วก็ ยัดหญ้านะครับ ยัดหญ้าเข้าไปนะครับแล้วก็ ใช้ บีบรัดแล้วก็ตอกตะปูเข้าไปก็ได้นะครับไม้ไผ่ที่เราพอที่จะหาได้จากธรรมชาติ เราก็จะสามารถประยุกต์ใช้เป็นไม้กวาดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น งานที่ผมได้กวาดนะครับโดยใช้นะครับ หญ้านะครับในการทำไม้กวาดนะครับ เพื่อนมาดูกัน ทำความสะอาดอย่างรวดเร็วเมื่อกี้รกมากเลยนะครับนานๆทีผมได้ทำนะครับความสะอาด ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอย่างมากนะครับ ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าหญ้านี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเราก็มาดัดแปลงเป็นไม้กวาดนะครับได้ สามารถทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งบางทีเรือนโรงอะไรต่างๆที่เราเก็บของนะครับมีเศษหญ้าเศษดินอะไรอย่างเงี้ย ใบนี้ก็จะกวาดได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับกรุณากดไลค์กด Subscribe กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับขอบคุณครับ